อันนี้น้องน้องจะซอยคนนะซอยแล้วก็ลงสี บอลเขียวปะปะกายหมุนเนาะอันนี้เดี๋ยวจะเอาตัดออกแค่นี้เดี๋ยวดูกันนะคะ วันนี้นางแบบแบบสวยๆ ผมเหนียวไม่ไหวเดี๋ยวล้างซอยก่อน ทำลงทำเล็บนวดหน้าก็มาไม่แพงหรอก ร้านนี้ยืดก็ไม่แพง เอาอะไรมากมายเลย ถามว่าปลามากี่ปีก็เหมือนเดิม
ยืดผมตันเท่าไหร่
ยืดผมครับแค่หนูเนี่ยก็ เจ็ดร้อย
แต่ถ้าตัดแล้วอ่ะ
นะถ้าตัดแล้วแค่นี้เหรอ
อืม
ห้าร้อย ถาวรนะ อืมโอ้ไปร้านจะไม่ได้เอาแพงกี่ปีก็ราคานี้ไม่เห็นเหรอ ปลามันจะรู้ ผมหนูไม่ได้หยิกนี่หว่า
อยากโตค่ะ
อืมอยากโตกันหน่อยหน่อย เราจะไม่เอาตรงเกินเพราะตรงเกินแล้วมันไม่สวย อืม เดี๋ยวเราตัดเป็นนั่นก่อนแล้วเราก็ไปว่ากันทีหลัง ให้มันสั้นก่อนเราโกกมันจะได้ไม่ช้า เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเรามาเซ็ตกันอีกที เราชอบซอยผมแห้งไม่ชอบซอยผมเปียก นี่ก็มัดกันตลอดเลยเนอะ
มันปล่อยไม่ได้ไงถ้าเกิดมันยาวเลยบ้ามันจะต้องถึงต้องมัดอ่ะ
อืม อืมใช่ ใช่
เขาไม่ให้ปล่อย
เรื่องมากกันนะ
ถึงเลยถึงบอกว่าสั้นๆหน่อย
แบบว่าโอ้โหยังกับโรงเรียนอยู่เลย
อืม
เป็นไงบ้างวะไม่เจอกันเลย
อยู่บ้านได้เลี้ยงลูกอยู่นั่นแหละ
หวังว่าคงไม่หลงอีกคนนะ ทำมันเนี่ย
โอ้โหทำแล้ว เอาอะไรมาลงเดี๋ยวกินขี้ลูกเลยบุ๊
เนี่ยประมาณเนี้ยนะ อืม จะกินขี้ลูกอย่างว่าเลย เดี๋ยวนี้ใช้จ่ายเยอะ ของมันแพง มันไม่เหมือนแต่ก่อน อันนี้เรายังไม่นั่นเราตัดเป็นทางการหน่อยให้มันรีบกบไวเดี๋ยวเรามาเซ็ตผี ก็ดูไม่น่าเกลียดนะ ถ้าทางจะเป็นคนผมมันเดี๋ยวเรามาดูมันไปล้างก่อนการล้างของเราเราจะไม่ใส่ครีมนวดเพราะเดี๋ยวโกกแล้วมันไม่ติดเนาะเดี๋ยวเราไปสระสองน้ำปลายม่วงรุ่นเนี่ยพวกโกกข้างนอก นี้เราก็ลงสีเนาะ